ห้างสรรพสินค้าหรือศูนย์อาหารที่คุณกำลังจะเลือกอยู่นั้นเหมาะกับการลงทุนและมันจะยั่งยืนกับคุณหรือเปล่า สวัสดีค่ะ พี่รมนาสว่างล้ำนะคะ CMO บริษัท Foodamoment จำกัดผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ทำเล และให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการลงทุนแฟรนไชส์ที่มีประสบการณ์มามากกว่า 12 ปี ใน EP นี้ค่ะ จะมาบอก 5 เหตุผลว่าทำไมถึงไม่ควรลงทุนในฟู้ดคอร์ทหรือศูนย์อาหารนั่นเองนะคะ เหตุผลข้อที่1นะคะ วันนี้ศูนย์อาหารหรือฟู้ดคอร์ทส่วนมากแล้วจะอยู่ในห้างสรรพสินค้านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ข้อแรกที่คุณต้องรู้เลยคือค่าเช่าที่ค่อนข้างสูงมากค่ะ วันนี้สำหรับฟู้ดคอร์ทหรือศูนย์อาหารนะคะ ค่าเช่าจะเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทค่ะ หรือกรณีถ้าเกิดจะเจอค่าเช่าในราคาหลักพันนั้น ก็ขึ้นอยู่แต่ละห้างสรรพสินค้าศักยภาพนะคะ หรือเงื่อนไขการลงทุนในแต่ละห้างดังกล่าวนั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะ ห้างสรรพสินค้านั้นจะมีจำนวนผู้คนมากแค่ในช่วงวันเสาร์กับวันอาทิตย์เท่านั้น วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ จะมีปริมาณของผู้ที่มาเดินห้างค่อนข้างน้อย เพราะวันนี้ถ้าคุณจะขายในศูนย์อาหารสิ่งที่คุณจะต้องรู้ไว้ นอกจากค่าเช่าที่ที่ค่อนข้างสูงแล้ว การขายของคุณจะขายได้แค่เดือนละ 8 วันเท่านั้น ขาย 8 วันเพียงพอกับค่าเช่าของคุณหรือเปล่าค่ะเหตุผลข้อที่3นะคะ ถ้าวันนี้คุณลองสังเกตในศูนย์อาหารหรือว่าฟู้ดคอร์ท คุณจะเห็นว่าร้านค้าโดยส่วนมากแล้วจะเป็นร้านค้าที่ขายอาหารหลัก ยกตัวอย่างเช่นอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวนะคะ หรืออาหารแบบจานเดียวนะคะ โดยส่วนมากแล้วจึงเป็นผู้บริโภคที่มีพฤติกรรมที่ต้องการทานอาหารหลักนะคะ ไม่ใช่การทานอาหารเล่นแบบ Lookchinjung นั่นเองค่ะ เหตุผลข้อที่4ค่ะสำหรับวันนี้ท่านใดที่อยากจะลงทุนในฟู้ดคอร์ทหรือในห้างสรรพสินค้า สิ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือเงื่อนไขและกฎระเบียบของห้างสรรพสินค้าที่ค่อนข้างมีระเบียบนะคะ การปิดเปิดที่เป็นเวลาอย่างชัดเจน และหากวันนี้คุณไม่สามารถควบคุมระบบได้ค่ะ การเปิดปิดร้านที่ไม่ตรงตามเวลาห้างจะทำให้คุณถูกเรียกค่าปรับนะคะ ที่เรียกได้ว่าสูงถึงวันละ 2,000 บาทกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นคนที่ไม่ได้มีเวลาไม่สามารถคุมพนักงานได้นะคะ การเปิดปิดในห้างสรรพสินค้าจะต้องใช้ระบบที่ค่อนข้างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย การเปิดปิดร้านนะคะ ที่จะต้องเปิดทุกวัน หากคุณไม่เปิดนะคะ คุณจะต้องโดนปรับสูงถึง 2,000 บาทกันเลยทีเดียวค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ คุณจะเห็นว่าผู้บริโภคนะคะ หรือผู้ที่มีพฤติกรรมไปใช้บริการในฟู้ดคอร์ทหรือว่าศูนย์อาหารนั้นนะคะ โดยส่วนมากแล้วจะเป็นกลุ่มลูกค้า เดิมๆค่ะ ซึ่งไม่ใช่ลูกค้าขาจรนั่นเองนะคะ วันนี้ลองมาถามตัวเองค่ะว่าถ้าเกิดเราเดินเข้าไปในห้างสรรพสินค้า คุณจะนั่งทานอาหารที่ศูนย์อาหารหรือเปล่า หรือคุณจะทานที่อื่นค่ะขี้เกียจที่จะไปแลกคูปองค่ะขี้เกียจจะแลกคืนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดบางศูนย์อาหารก็อาจจะมีการใช้เงินสดแล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละศูนย์อาหารและก็แต่ละฟู้ดคอร์ทสำหรับ EP นี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลาย ๆ ท่านที่กำลังมองหาศูนย์อาหารหรือว่าฟู้ดคอร์ทในการลงทุนอย่าลืมนำ5ข้อนี้ไปใช้ในการตัดสินใจว่าห้างสรรพสินค้าหรือศูนย์อาหารที่คุณกำลังจะเลือกอยู่นั้น เหมาะกับการลงทุนและมันจะยั่งยืนกับคุณหรือเปล่านั่นเองค่ะ EP หน้าจะมีข้อมูลหรือเทคนิคใด ๆ มาเป็นความรู้ให้กับผู้ลงทุนทุกท่านติดตามได้ใน Lookchinjung Customer Care สำหรับ EP นี้ลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ